เมื่อเราอัปโหลดคลิปยาวนะคะ ลงในช่องคุณคิดอะไรอยู่ แล้วเมื่ออัปโหลดเสร็จแล้วนะคะ Facebook ก็จะถามเรานะคะว่าเราต้องการที่จะนำคลิปยาวนั้นมาตัดเป็นคลิป reels หรือเปล่านะคะ จะมีข้อความแบบนี้ขึ้นมานะคะ นี่ อันนี้คือข้อความจาก Facebook นะคะ ลองสร้างคลิป reels จากวิดีโอของคุณ จากคลิปยาวเราก็สามารถนำมาตัดเป็นคลิปสั้นนะคะ สามารถประหยัดเวลาได้ เราสามารถยังไม่อัปโหลดตอนนั้นก็ได้นะคะ อยู่ที่เราตั้งค่าว่าจะให้อัปโหลดเลย หรือว่าเราจะให้อัปโหลดภายหลังก็ได้นะคะ ถ้าเราต้องการที่จะนำคลิปยาวมาตัดเป็นคลิปสั้นให้เราจิ้มว่าคำว่าลองเลยนะคะ เพื่อนๆ เป็นการประหยัดเวลาดีมากๆนะคะ ลองไปทำดูนะคะเพื่อนๆ